สำหรับ action นะครับ ก่อนการปรับแต่ง action กีตาร์ตัวนี้สูงมากนะครับ สูงเกินสเกลวัดไปเยอะ แบบนี้เล่นไม่ได้นะครับ เพราะทางเจ้าของเป็นผู้หญิงด้วยนะครับ action สูงมาก เดี๋ยวต้องปรับแก้ในเรื่องของ action แล้วเดี๋ยวเราต้องตรวจ อีกหนึ่งเรื่องนะครับ คือต้องตรวจ preamp ก่อนให้เรียบร้อยนะครับ ว่า preamp ตัวนี้ใช้งานได้สมบูรณ์ไหม ก่อนที่เราจะรื้อชุดสะพานสายขึ้น แต่รื้อยากมากนะครับ เพราะจุดรับเสียงของ preamp คือ 3 จุดนี้ มันไปฝังอยู่กับ bridge ครับ ต้องถอดทั้ง saddle ถอดทั้งชุด preamp หรือทั้งชุดสะพานสายนะครับ มีความซับซ้อน หลาย ๆ แบบนะครับ ยิง Pinlock มันไม่อยู่นะครับ ถ้ามัน รอยแยก มันออกเยอะประมาณนี้แล้วนะครับ เท่าที่เคยทำมานะครับ เพราะฉะนั้นแก้หาย แก้จบ รื้อสะพานขึ้นมาจัดการใหม่เลยนะครับ